สวัสดีค่ะพี่น้อง ลงสวนซะก่อน หากา กินข้าวแล้วก็มาแต่หาเขียด เขียดน่ะสิลงไปสอง อี พี เนาะ เขียดน่ะสิลงไปสอง อี พี พี่น้อง หาสิลงคลิปนี้ก่อนเนาะ หาเขียดอันถ่ายยาวเกินเนาะ สามสิบกว่านาที เวอร์วังอลังการเลยก็ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อเพราะว่าโดนๆสะอวยมาเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็สิได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายหลายโพดพี่น้อง แล้วก็ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ หาสิลงมาเบิ่งสวนเนาะก็นอนสละเดี๋ยวนางตามลงมาแล้วก็สิเมื่อเนาะ สวนคุณแม่สวนน้องๆเป็นไงบ้างนะคะข้าวโพดแก่หรือยัง หลายคนก็อาจสิถามว่าสวยปลูกไม้พริกมันปีนี้ปลูกหรือเปล่าเนาะ โอ้ตั๊กแตนมาคู่แท้ ปลูกพริกไหม ปลูกเหมือนเดิมค่ะ หมากเล่นมีกลิ่นบ่มีค่ะ มันก็มี ข้าวโพดนี่ยังค่ะ ป้อนหมากเล่น โอ้ยมันเห็นใจกับเธออยู่ <laughs> มันบ่ไถอืมหมากเล่นจะมาโดกแท้ป้าพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าหนูฮ้องหยังป้าเพิ่นอ่อนว่าพริกกีฬาเด้มาเบิ่งข้าวโพดกันเบิ่งข้าวโพดกันโอ้ยข้าวโพดขาวบ่อ้วน
ข้าวโพดเหลือง
อ้าวมันยังอ่อนโพดบ่ไหม
มันยังบ่ได้แก่ มันหากันมาใส่มากมันบ่ได้เพิ่ง
วันนี้เราจะให้น้องสาร่าเป็นคนรีวิวสวนนะคะวันนี้
โอ้ยสบายดีพี่น้องหากันงงเฮเด็กปะนอน
เออมันเด็ดเนาะ ปลูกอะไรบ้างคะปีนี้
ถั่วเหลือง มันยังบ่ได้ยุบจักเทื่อนี่นะ
บ่ยังบ่เออจะพอ นี่คืออันเกิดอันนี้เออบ่ได้โฮสติวันนี้ป้า
บ่ว่านี่เพิ่นขายเด้
หัวพักเพิ่นก็เก็บยาอยู่
พระตัง
อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือพริกเขียวสีฟ้าจินดาแดงนะคะ
จินดาแดง
เขาเอิ้นนั่นน่ะเนาะ
เออ พี่น้องปลูกพริกปีนี้
อันนี้รอดตัวคุม
อันนี้สุด ชุดอันนี้ปลูกน้ำรางหมู
ล่าสุด
ปลูกน้ำรางหมูปะ
สุดล่าสุดเป็น
อืมค่ะ
สวยมาก
ให้น้องลงมารีวิวสวนให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
ปีนี้พริกงาม แต่ว่าตัวนี้ยังบ่แม่นไฮไลท์เนาะ
ยังค่ะ
ไฮไลท์เราอยู่ไฮไฮกลางบ่อ้วน แม่นบ่
ให้กลาง
กับตัวลุ่มบ่
ตัวลุ่มตัวเทิงตัวเทิงน่ะก็ยังอันน่าสิเป็นชุดสาม
ไปเบิ่ง
ตัวกลางสิเป็นชุดแรกแล้วก็ชุดสองชุดสาม
เออตัวกลางสุดแรกไปเบิ่งค่ะพี่น้องตามมาไปค่ะเดิน
แม่ ไปพอกันเลย
อืม บักอื้อก็มีมะอื้อก็อยากเน่าคือกันเนาะ
เลย
เฮือนก็เน่าด้วย
เน่าโพดเบิ่งนะจับจังหนัก
อื้อ
นั่นหน่วยใหญ่ก็บ่รอดนี่เห็นบ่นี่
ว่าเป็นแต่อยู่ในบ้าน ปีนี้ปลูกมะอื้อบ่ได้ เออ จูดอิหยังนั่นน่ะ จูดทำไม จูดให้เป็นฝุ่น
เฮ็ดฝุ่นแล้วก็สิเอา
ขวดจักเทื่อแล้วอ้วนนี่
นะ กดเทื่อหนึ่ง นี่จะมาหนึ่งเรา
อ๋อ หมักถั่วปลี บ่ บ่แม่น
หมกถั่วปี
ติ
ถั่วปีดิเด้อ
ฉันบ่
เออ
อือ ก็ว่าอยู่มันสีม่วง
หมกถั่วแหลมถั่วปี
แม่นบ่หมักถั่วพุ่มติ
บ่ถั่วปีถั่วพุ่มมันก็ขึ้นเป็นพุ่มซื่อๆมันบ่แตกได้
บ่
ถั่วพุ่ม
เออ หมักแตงอิหยังอันนี้หือ
แตงขาวเชียงขวาง
หมักแตงขาวเชียงขวาง อันนี้ไฮไลท์แรกครับพี่น้อง
กินน้ำบ่ขมนะหมักแตงอันนี้นะ
บ่
อื้อ นี่ค่ะนี่นี่มาเบิ่งกลุ่มนี้ก็ได้
โอ้ย
จนง่ามันกองพี่น้องนี่ ความดก
ป๊าด
ลิหมากเหงามันได้นี่นะ
ดิ
ลิหมากเหงามันนะ
ฮากะลีมาเหงามัน
อืม
ป๊า
ยังบ่ได้ขายจักเทื่อยังบ่ได้กินเลย
ด พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
สวนเฮานี่สวนแบบหมักพริกน่ะงามก่อนหมู่
แม่
งามก่อนก็ไปถึงว่างามกว่าหมู่พี่น้อง งามกว่าสวนอื่นๆที่เราเห็น
แม่
ในทางอันมากายมาก็ยังบ่งามส่ำนี้เนาะ เบิ่งกว่าพี่น้อง ผลดกค่ะ ต้นใหญ่
ดกมาก
ค่ะ
สมเจ้าของก่อน
สามารถย่างไปได้บ่อ้วนย่างไป
ได้ย่างเลย
ย่างไปตามไป
ฮัลโหลชาตามมาเห็นบ่เนี่ย
เราก็สิชมสวนพี่น้องเอ้ย
แมงเต่าทอง
อันนี้คืออะไร
อันนี้นะใบแมงกะเพรามาลายแมงเต่าทอง
โอ้ my god ดิ
อืมอะแดปลายแมงเต่าทอง
พี่น้องเอ้ยน้องสาวเฮานั่นบ่แม่นน้องสาวคนนี้เด้อน้องสาวผู้อยู่เทิงนั้น นางเรียนการเกษตรนะคะ นางศึกษาใน YouTube นะคะ แล้วก็เอามาปรับปรุงใช้นะคะ อืม อันนี้ยังบ่แม่นไฮไลท์แท้เด้อพี่น้องเด้อ ไฮไลท์แท้อยู่ไฮนั่นเนาะ
แต่ถ้าถามว่าให้ได้งามสุด
ถามว่าไฮได้งาม
เทิง ให้เทิงสิสูง
ตัวเทิงบ่
สูงกว่าไห้นี้
ตัวได้หักไฮได้หัก
นั่นไห้นั่นฮะ
ไฮนะ
เออ
ตัวนี้บ่หักปะ
บอกตัวนี้นั่นบอก
สะออนเด้พี่น้อง
สีสูงเหมือนกันนะให้บ่มองเตี้ยมองสูง
สีสูงค่ะ
อืม
นางใช้ภาษาอังกฤษด้วย
ที่สวยนะได้ได้
เออ งามเว้ย
ถ้าจะตูบน้ำใส่ด้วยนี่นะ
อืม
บ้านเนี่ย แต่เก่านะโฮสเขาตั้งขาดแต่ก็เลยสูบเอาหมด
เออ พี่น้อง งามอีหลี ไปเราจะขึ้นหาทางทางเทิงไฮเทิง
ไข่กา
นี่ก็คือไฮไลท์ของ สวนของเรานั่นเองนะคะ
เรา อ่าความรกพี่น้อง
อ๋อ
รถโลเปอร์ซูนี่ นี่คือไฮไลท์ของเรานะคะ
ป๊าดพี่น้องมันคือดกแท้
ได้นี่
บ่ได้มีแต่ต้นเดียวเด้อที่ว่าดกพี่น้องเอ้ยแทบทุกต้นค่ะ
มาเบิ่งพี่น้อง ทุกแถวทุกโก นี่อันนี้เป็นสุดแรก
ป๊าด
เป็นสุดแรก
อืม พี่น้อง ข้อยอยากลงไปเป็นต้น <laughs> ป๊าด
คันเก็บในรอบแรกบ่เกินสี่ห้าสิบโลโลดเลย
พู้นน่ะ ถ้าแบบเราขายช่วงพริกขึ้นก็ยังขายเนาะ
แม่นช่วงนี้จักมาพี่ใช่ไหมมันเศร้ากับพันบ่
บ่ สิลงแรง
มันลงแฮง
อื
เอ้ยเบิ่งแน่นี่กกมันเนิ่งเลยนี่เห็นบ่นี่
ม
กกมันดูสิ
อุ้ย มันน่าขางแท้นะ
มันโนข้างมันหน้าข้างเดียวเห็นบอกมันโดกแฮงเดี๋ยวไปกก
พี่น้องเขาเห็นเพิ่นละสะออนเดะ
สวยเลิศเชิดเชอ ตัวนี้กำลังเป็น นี่มันโต
ไร่นั้นน่ะสิสูงกว่าหมู่
สูงกว่าหมู่ข้างนี่
ไร่นี้ โอ้ งามทุก ไร่
งามทุกไร่
เราปลูก เราปลูกไร่ ไร่นี้เราปลูกปีแรกเนาะ แม่นบ่ แม่นแหล้วเนาะ
ปีเออและ
ปีแรก
ปลูกจำบิด
แต่ว่าเราปลูกก่อนก่อนน่ะพี่น้องพู้น ที่เรา อ่า อิหยัง
ใหญ่
เฮ็ดไร่ใหญ่เนาะ มันมีสองไร่ติดกันอยู่ข้างนั้น เราก็เลยปลูก เป็นไร่แรก ไร่ปีแรก ปีทำอิฐที่โครงการลงมานะ ปลูกอยู่บ้านป้า ป้าเพิ่นผู้เสียหั้น จะเป็นโครงการเพิ่นลงมาแต่เวียงจันทน์เนาะ
จาน
อือ ก็เอาเพิ่นสิเอาเบี้ยออกในมันให้ก่อน แล้วเรา มาลงทุนปลูกเอง ลงมือปลูก แล้วก็ได้
นี่แหละอาชีพ
อาชีพ ได้อาชีพนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ถือว่า สำเร็จบ่ก็ยังบ่ทันว่าสำเร็จ
แม่
เรื่อง เรื่องรายได้ <laughs> เพราะว่า หมากพริกมันบ่ค่อยเป็นราคาพี่น้อง
ราคามันตก
ถ้า ถ้าว่าสำเร็จเรื่องการผลิตไหม สำเร็จค่ะ
สำเร็จมาก
อืม เรื่องการผลิตของเราถือว่าสำเร็จนะคะ เพราะว่า ต้นเขียว ผลดกค่ะ
ดกค่ะ
อืม
ที่สุด
ที่สุด
อาเจเราว่าสิให้เก็บจนฮอดเดือนหกแล้ว
บ่
ให้มันลูกซ้ำนี่เอ้ย แต่พอเดือนหก
อืม โอเค
ความฝันของชีก็คือหนึ่งตัน
หนึ่ง เบิดนี่นั่นประมาณจักต้นอ้วน ประมาณจักพัน
สองพันกว่าหาสามพัน เบิดในสวน
สองพันกว่าหาสามพัน
เพราะว่าคุ้มหนึ่ง คุ้มละสองคุ้มละสามก็มี
อืม ร้อนแดดพี่น้องเอ้ย
รวมทั้งหมดแล้วเป็น
ร้อนแดดแล้วก็เหม็นควันรถ
พัน
<laughs> เออ เหม็นควันเตา ควันไฟ
ฟืนกันไป
หักเป็นปุยปีเมื่อวานนี้
น่ะเบิ่งแหน่มันโยกเห็นบ่นั่นน่ะทางนั้น
โอ้ยหยุบเบิดนะ
มันมันยุบเฮียมันบ่ได้ยุบมันโยก
เอามันโยก
เฮาจูบน้ำใส่แล้วมัน
เดี๋ยวเราเบิ่งข้างนี้พี่น้องเมื่อกี้เราเบิ่งข้างนั้น ข้างนี้น่ะกำลังเริ่มนี่กำลังเริ่มใส่หมาก
อันนี้เป็นอันขีดน้ำลังคือกัน
ตัวนั้นน่ะดกเลย
มันน่าจะฟื้นบางโกกก็ฟื้นใส่ปุ๋ยมาแล้วมันตายยุบลง
ว่า เออผิดสูตรหน่อยหนึ่ง
นี่นี่คือนั่นนี่นี่เห็นบ่นี่ คือนั่นนี่ฮะก็ฟื้นนี่
อืม
มันตายฟูมันตายมันหยุบฟูเห็นบ่ได้
ใบมันตายพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยแล้วใบ
ปีก่อนเฮาปลูกน่ะงามงามจนย่างเข้าบ่ได้เฮาบ่จักวิธีแบบอิหยังเกาะเคิ้น
สูงอืม ตอนเออตอน
บ่แม่น วิธี อ่าขยับ ต้นมันเพราะว่าเราเฮ็ดเป็นคุ้มเรียงๆเนาะเราบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบกระจายแบบนี้
อืม
เออเราสิเฮ็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้มแล้วก็เป็นคุ้มมาสิเป็นคุ้ม แล้วบัดนี้บ่อนย่างเข้าบ่มีคือแนวนี้เนาะ อันนี้คือ
อันนี้เราเฮ็ดแบบ
ความ ฉลาดของน้องสาวของฉันนะคะ
อะแดปไปเรื่อยๆแต่ละปี <laughs>
ปีนี้ถือว่า เลิศค่ะ
ปีนี้ ปีนี้เลิศปีนี้เลิศบ่อนย่างกว้างนี่เห็นบ่
แม่น
นี่
มันสามารถเดินเก็บได้ทั้งสองด้านเนาะว่า
แม่ไปเกียนแต่ละปีนั้นมันสิทางย่างบ่เกินส่ำนี้นี่นี่ฟังนี่
โอ้ยต้นมันก็ทั้งเทิงก็จนหมุนเขาจนหักเบิดทั้งหมดเขานะ
ฮะ เข้าไปเวลาเข้าไปโฮสพี่น้องเอ้ยเหยียบออกมาเทื่อละง่าสองง่าง่าดกๆขึ้นนั่นนี่ นี่มันจะเป็นง่าใหญ่ขึ้นนี่เลยพี่น้อง
แต่ว่าปีหน้าน่ะมันสิเพียงเพียงเพียงเอิกค่ะ
เพียงพี่เพียงเออ
มันลดหักเบิดที่เฮาหมุนเขาหมุนออกเนาะมันสิจี้แบบนี้นี่มันสิหมุนเข้าแบบนี้แหละ
มันหัก มันจะเป็นประมาณนี้
ค่ะอืม
พอเฮาจงทางย่างแคบแล้วมันมันตีบกันแฮง ปีนี้ถือว่าจงกว้างอะเรียรอปีนี้
แม่เลิศค่ะ
ก็จะปลูกมา
แล้วก็ฝากอุดหนุนพริกซอยหน่อยเด้อค่ะอีกบ่นานก็ได้เก็บเนาะเดือนหน้าเนาะ
ค่ะ ประมาณเดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้านะคะ
เดือนหน้าก็จะได้เก็บนี่
ต้นปลายเดือนหน้าหรือว่าต้นปลายเดือนหน้า
อันนี้เป็นน้ำล้างหมูแล้วงัวเขามากินเลยพี่
อ้าวซั่นบ่
นี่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 กันนี่
เดี๋ยวบ่อนมันหักนะ
นี่กันนี่แหละ งัวเขามากิน
เออเฉพาะแล้วมันจั่งบ่งามส่ำหมู่
แต่กี้มันขึ้นสูงห้วนๆขึ้นบักงามๆหนึ่ง
พี่น้องเฉพาะมัน มันบ่งามส่ำหมู่นี่เบิ่งตัวนี้บ่งามๆ
อืม เห็นบ่
ตัวนี้นะฮะก็เริ่มใส่ดอก
เพราะว่าหมา
แต่ตัวนี้เริ่มหมากใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อืม
งัวบ่กินมัน
ผลเริ่มออกแล้ว
แต่มันจักมันเป็นอิหยังลูก ให้รู้จักวิธีอันนี้แหละพี่น้อง
โอ้ยธรรมดานั่นแหละ
มันเป็นกุ้งแห้งพี่
ใครมีวิธีอ่า
มันเป็นกุ้งแห้งเขาว่า
ใครมีวิธีกำจัดแบบนี้เนี่ยพี่น้องบ่ให้มันเป็นแบบนี้มีบ่ คอมเมนต์ทักทายในคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ
พี่น้อง ให้มีวิธีพี่น้องสิบอกให้เด้อ
มันเป็นด่างเนาะ
มันเป็นด่าง
มันเสียแบบนี้นะ
อืม บ่สามารถขายได้
เออไม่สามารถขายได้ เราก็เก็บไว้กินเองนะคะ
ถ้ามันเป็นอะไรเฮ็ดหยังก็มันบ่เซา นี่เนี่ยมันอันน่ะแฮงมันสูงแฮง
เออพี่น้อง <laughs> มันเป็นหยังวะ
กกมันสูงแฮงเห็นบ่ถ้าจูบน้ำใส่เลย มันลมแฮง
น้ำ น้ำทางเหงามันบ่จักอ้วน
บ่แม่นว่าน้ำพังเฮา
ฮะ
มื้อเฮาจูบน้ำใส่เลยค่ำมาแล้วลมมันแฮงมันละพาดบัดนี้มันเลยกกมันสูง
เออ
อันนี้เอาเสือกฟางเด้อพี่น้องเอ้ยขางไว้ให้บ่นี่
เชือกฟางใจรักไหม
นี่นี่นี่เสือกฟางใส่ลากไว้ถ้าใส่แล้วมันสิลงมานอนอยู่พื้น
ปีนั้นแหล้วเราบ่ได้ใส่เสือกเนาะมันโลดล้มเบิด
แม่ ลมมาเลยเนอะละเนอะ
เออ เรื่องผลผลิตคือว่าโอเคแต่ว่ารายได้หรือว่า
อืม
เงิน <laughs> รายการขายเรากิโลบ่แพงเนาะ
การขายของเรามันบ่แพง
อืมก็เลยแบบบ่อยากเป็นผลปานใดแต่ถือว่าโอเคเนาะเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอนาคตมันต้องแพงขึ้น
ขึ้นกว่านี้
หรือว่าช่วงมันอาจสิแพงช่วงอันนั้นพี่น้องพริกเรานะ
ช่วงดำนาช่วงยามนา
ช่วงเรา ดำนาหรือว่าช่วงเราแล้วเกี่ยวข้าว
ช่วงแรกเกี่ยวข้าวใหม่ๆ
ช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนอ่าพฤศจิกาเนาะเดือนตุลาหาพฤศจิกาพริกสิแพงกิโลละสองร้อย
สิบเอ็ด สองร้อยกว่าบาทก็มี
ก็มีเอ้อแม่นกิโลละร้อยบ่หรือว่ากิโลสองร้อยกิโลสองร้อยบ่อ้วน
สองร้อยกว่า
กิโลละแสนแสนแสน
แสนสาม
แสนซาวแสนสาม
แสนสามแสนสามแสนห้า
กิโลหนึ่งน่ะแสนห้าส่งตลาด
แถวอยู่ตลาดบ้านเฮานี่เขาสิซื้อแสนสามหาแสนสาม
คัน อีหล่าปลูกในสวนนั่นเราเก็บน่ะได้ขายแค่กิโลละแสนเนาะสูงสุด
แม่นแสน
ถ้าแบบพริกงามคืออันนี้ตอนช่วงเดือนตุลาช่วงเดือนอันพฤศจิกานั่นโอ้ยส่ำสิเอาเงิน
เงินนี่ป๊า
สงสัยปีนี้นางอาจสิได้ผลผลิตหลายอยู่เนาะ
ชีก็วางแผนไว้อีกได้ชีสิปลูกยามฝนอีก
เรื่องรายได้เนาะเออ นางสิปลูกช่วงช่วงยามฝนแต่ว่า
หลังจากดำนาแล้ว
นางสิปลูกอ่าปีกายนี่นางปลูกช้า
ปลูกไว
ปลูกช้ามันได้ผลผลิตเออปลูกไวบ่
ไวโพดไวกว่าเพราะว่า
เออปลูกไวเนาะ
ราคามันยังบ่
ราคามันบ่ทันสูงแต่ว่าพริกเราผัดเบิดแล้ว
แม่น
บัดราคามันสูงผัดบ่มีพริกขายเออนางปลูกไวเกิน
แต่ไผก็ปลูก ปลูกหลายแต่ก็มันก็บ่รอดไผก็ผู้ปลูกหลายๆก็บ่รอดได้
เขาปลูกบ่เป็น <laughs> บ่เขาก็ปลูกเป็นแต่ว่าคือเรื่องการดูแลมันนี่มันต้องเอาใจใส่อหลีอหลอ
บ่แม่น แม่นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป่งน้ำบ่ตก
อืม เป็นน้ำบ่ตก
สุดน่ะเด้สุดฝนตกแรงๆน่ะ เป็นช่วงที่เขากำลังเริ่มปลูก
เออ เออ
ช่วงที่ฝนหึมๆแรงๆน่ะ เขาแล้วปลูก ปลูกแล้วบัดนี้น้ำท่วมมันเป่งน้ำบ่ตกตาย
แม่น
บางคนก็ตายไปเท่าใดร้อย เสียผลผลิตไปบักหลายพี่น้อง
ถ้าปลูกก็ต้องปลูกใส่แบบเนินเนาะปลูกใส่
แม่นต้องเป็นเนิน
บ่ปลูกบ่อนอันร่องน้ำบ่อนเก็บน้ำปลูกเป็นเนินนี่คืออันนี้ก็น่าจะได้อยู่ติน่าจะเป็นน้ำตกอยู่
อืม อันนี้ถ้าจูบใช้ได้บ่ได้ ถ้าเป็นยามฝนปลูกบ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้ มันเป็นไร่นา
เอาไร่ใหญ่เลยบ่อ้วน
แม่นไร่ใหญ่เดะนี่
เอ้าดูตอนใดวะ
บ่แม่นดูดหน้าให้นี่บ่ได้ดูด
ตะกี้ปีสองไร่ ตะกี้ไปสองไร่แม่นติ
จะซ่องให้แต่ว่าบ่ได้ดูด มีแต่ก้นเอาคานมันออก
อ้าวบ่
อือ บ่ได้ดูดได้นี่น่ะ
ที่เราดูดก็คือสามไร่
ก้นคานดูด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทางหลังสาวเอื้อย
แม่น
ถ้ามีเงินสาวเอื้อยก็สิเฮ็ดให้ใหญ่เบิด เราสิ อ่า เฮ็ดนาแซง
อันนี้เราเฮ็ดนาให้หนึ่งเข้าไป
อนาคตเนาะ
อืม
สิสาวเอื้อยสิลงโซลาร์เซลล์ อนาคตเด้อพี่น้องเนาะ ถ้า ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินนะคะ หรือผู้ใดอยากช่วยก่อนก็ได้เด้อ
ซอยกันก็ได้พี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้า
หรือบ่เฮ็ดนาแซงเราก็สิปลูกอย่างอื่น ที่มันได้เก็บเป็น
แม่น
พืชยามแล้ง
บ่คันเฮาเฮ็ดไร่นาใหญ่มันก็สิคันมันก็สิใหญ่
แม่น
แล้วก็เราก็สิมีพื้นที่ปลูก
หลายขึ้น
หลายขึ้นเนาะ
เพราะว่าถ้าเป็นนาไร่น้อยมันสิเป็นแต่คัน มันสิมีแต่คันหลาย
อืม แม่น
อืม บางหม้องน้ำบ่ถึงเราก็ต้องขันไว้
อืม
ให้น้ำถึงมันก็เป็นนาไร่น้อย
นั่นแหละก็ต้องพังเบิ่งอนาคตเนาะพี่น้องสิเป็นแนวใดก็ เอาคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อชมสวนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดของเรา ข้าวโพดก็บ่อยากงามปานใด
ข้าวโพดช่องสาม
เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย
แม่นแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันขาดปุ๋ยขาดอาหารการกินคือกันกับคนเรา
อืม
อันนี้บ่ทันได้ขวัดบ่นี่
อืม ตัวนี้ปลูกนำหลัง ล่าสุดตัวนี้
สาวเอื้อยก็สิเมือซะก่อน เพราะว่ามีธุระต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยพี่น้อง
อีกบ่นานก็เก็บพริกแล้วจ้า
ค่ะ มีหยังก็ช่วยเหลือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ